สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจมีมาฝากกันหลายเรื่องเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางของเราที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนครับ
คลิปนี้เนี่ยเราจะมาติดตามเรื่องราวของทั้งสองชาติที่มีผลกับทีมชาติไทยโดยตรงในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็แน่นอนว่าในกลุ่มนี้เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ามีการเปลี่ยนโค้ชทุกชาติเลยนะครับไทยเราเนี่ยอาจจะประเดิมก่อนชาวบ้านเขาแต่ว่าก็ตามมาติดๆเลยนะครับสิงคโปร์แล้วก็มาต่อเนื่องที่โอมานรวมถึงเกาหลีใต้แต่ข่าวของเกาหลีเนี่ยแฟนบอลไทยจะสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเรามีโปรแกรมจะเจอกับเขาสองนัดหลังจากนี้นะครับโดยการไปเยือนก่อนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านฉะนั้นความไม่ลงตัวของเกาหลีใต้ที่เริ่มจะเห็นแผลมาตั้งแต่ก่อนเอเชียนคัพแล้วจนมาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ยก็ยิ่งเห็นปัญหามากไปใหญ่ว่าเกาหลีใต้ไม่ได้เล่นด้วยวิธีการที่ดีสักเท่าไหร่ในแบบที่ควรจะเป็นจนในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดฟางเส้นสุดท้ายของเยอร์เกนคลินส์มันและก็มีการปลดออกไปนะครับ จนทาง เค เอฟ เอ หรือว่าสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้มีการ หารือกันจนได้ข้อสรุปและก็ประกาศให้ฮวางซอนฮงกุนซือในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งรักษาการชุดใหญ่ไปก่อนนะครับเพื่อรับมือกับทีมชาติไทยเบื้องต้น สอง เกมในเดือนมีนาคมนี้ไปก่อนคณะกรรมการของ เค เอฟ เอ เนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะครับว่าเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมสงขาวเนี่ยจะเลือกเอาใครมารับงานแบบถาวร ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีคาดการณ์กันว่าจะเป็นฮองเมงโบหรือว่าพัคฮังซอที่ขึ้นแท่นมาเป็นสองตัวเต็งแต่ในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เกาหลีใต้ดันเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันเป็นช่วงที่เคลีกของเกาหลีกำลังจะเปิดดังนั้นกุนซือที่ว่างงานเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับทุกคนมีสังกัดสโมสรกันหมดแล้วการจะมารับงานสองฝั่งคุมทีมชาติรักษาการแล้วก็ดูสโมสรด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้มีความกังวลซึ่งก็สวนทางจากความคิดของผมนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอากุนซือพวกนี้มาเนี่ยอย่างน้อยก็รู้จักนักเตะในประเทศแล้วน่าจะรวมใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ แต่พอสมาคมไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทางเลือกมันไม่ได้มีมากมาย ประกอบกับกระแสต่อต้านของแฟนบอลก็มีอย่างในเคสของฮองเมียงโบเนี่ยอดีตเคยคุมทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่มาแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาติดสัญญาอยู่กับอุนซานฮุนไดซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดที่กำลังจะเปิดซีซั่นกันในเดือนมีนาคมนี้มันก็เลยเป็นไปได้ยากคราวนี้พองานมันมาตกถึงมือของฮวานซอนฮงก็ไม่ใช่ว่าจะจบปัญหาซะทีเดียวนะครับข้อดีคือเขาร่วมงานกับสมาคมอยู่แล้วรู้ทิศทางและก็รู้ว่ากระแสของสื่อในประเทศเกาหลีใต้เป็นยังไงกันบ้างแล้วเกาหลีต้องแก้ปัญหายังไงแต่ว่าเคสของฮวางซอนฮงก็ยังไม่ถูกใจสื่อในประเทศอีกนะครับเพราะว่าเขามีภารกิจหนักที่ต้องพาทีมไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่กาตาร์ในรอบสุดท้ายเพื่อลุ้นชิงตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกมส์ สอง พันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งไทยเราก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันและที่สำคัญเนี่ยนะครับไอ้ช่วงกลางเดือนมีนาคมเนี่ยก่อนจะไปถึงการคัดเลือกโอลิมปิกเกมที่ประเทศกาตาร์เนี่ยเกาหลีใต้ดันได้รับเชิญให้ไปแข่งขันฟุตบอลวาฟคัพหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สหพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกนะครับซึ่งมันมีเทียบเชิญให้ทีม ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไปร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งมันก็ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมพอดีเลยครับฉะนั้นปัญหามันเกิดแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าฮวางซอนฮงเนี่ยไปคุมเกาหลีชุดใหญ่ก็ต้องให้ทีมงานที่ดูแล ยู ยี่สิบสาม เนี่ยคุมเกาหลีชุดนี้ไปเล่นวาฟครับซึ่งมันเตะคู่ขนานกันเลยนะครับในช่วงเวลาเดือนมีนาคมเหมือนกันคาบเกี่ยวกับบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชุดใหญ่โดยรายการวาฟคัพเนี่ยจะมีการจับสลากกันในวันที่สามมีนาคมนี้ด้วยนะครับและแต่ละทีมเนี่ยจะมีโอกาสลงเล่นสามเกมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมเป็นต้นไปนั่นคือนัดแรกแล้วเกมสุดท้ายเนี่ยไปจบวันที่ยี่สิบหกมีนาคมซึ่งก็จะตรงกับโปรแกรมที่ทีมไทยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกาหลีใต้ในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สี่นะครับ ก็เป็นว่าผมติดตามข่าวนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าทีมอย่างเกาหลีใต้ที่เป็นทีมท็อปของเอเชียและก็ก้าวไปถึงระดับโลกเป็นขาประจำฟุตบอลโลกจะมาเกิดปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่หาทางออกไม่ได้ในช่วงเวลาวิกฤตนะครับทั้งที่บนโลกใบนี้ก็มีโค้ชว่างงานฝีไม้ลายมือดีมากมายแต่อย่างว่าแหละครับเกาหลีคงไม่อยากผิดพลาดซ้ำสอง เหมือนเคสของเยอร์เกนคลินส์มันซึ่งมันทำลายความเชื่อมั่นของสื่อมวลชนเกาหลีที่มีต่อทีมชาติของตัวเองครับส่วนผลงานของฮวางซอนฮงเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุม ยู ยี่สิบสาม มาในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่เจอกับทีมชาติไทยก็มีนะครับอย่างรายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นในดวลกับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อวันที่แปดมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยไทยแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งซึ่งก็มีปัญหามากมายนะครับในกลุ่มนี้เพราะว่านักเตะติดโควิดกันระนาวเลยนะครับเวียดนามก็ติดมาเลเซียก็ติดไทยก็ติดและสุดท้ายเนี่ยก็เอาไปติดเกาหลีใต้ด้วยนักเตะบางคนที่เป็นโควิดเนี่ยก็ลงสนามนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวผู้เล่นครับแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเกาหลีผ่านเข้ารอบเขาก็ไปแพ้ญี่ปุ่นเละเทะเลยนะครับศูนย์ต่อสี่ตกรอบแปดทีมจนมีข่าวว่าเขายื่นหนังสือฟ้องร้อง เอ เอฟ ซี นะครับว่า ทีมไทยเนี่ยไม่ได้รักษากฎระเบียบเรื่องของความเข้มงวดการป้องกันโควิด สิบเก้า จนทำให้นักเตะของพวกเขาเนี่ยติดโควิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะแสดงผลงานที่ดีออกมาได้ก็เป็นดราม่าอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งเกมก็คือเอเชียนเกมส์ล่าสุดที่จีนนะครับที่หังโจวในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มนะครับไทยก็แพ้ไปศูนย์ต่อสี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้วโดยโดนทั้งสี่ลูกในช่วงครึ่งแรกครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราไม่เสียเพิ่มซึ่งตอนนั้นนักเตะทีมไทยของโค้ชระอิสระศรีทโรเนี่ยก็ไม่ได้ตัวเต็มไปครับเพราะว่าไปแข่งในช่วงที่โปรแกรมฟุตบอลลีกเนี่ยกำลังเตะกันอยู่ในช่วงเลกแรกแล้วก็ทางสมาคมบริษัทไทยลีกเนี่ยก็ลงความเห็นกันว่า จะไม่ได้เว้นว่างโปรแกรมในช่วงเอเชียนเกมให้กับทัพนักกีฬาไทยเนี่ยไปลงแข่งขันแบบเต็ม steam นะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรแต่ได้ผลงานกลายเป็นว่าทีมไทยก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่สองได้นะครับเป็นรอบน็อกเอาท์ในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดก่อนจะไปแพ้อิหร่านนั่นแหละครับส่วนกระแสข่าวในช่วง สองสาม วันก่อนหน้านี้นะครับจนเกาหลีต้องมีการประกาศว่าเอาโค้ชอย่างฮวางซอนฮงเนี่ยมาคุมทีมรักษาการก็มีชื่อของพาร์คฮังซอนี่แหละครับที่ถูกสื่อกระพือตีข่าวเพราะว่ามีความเหมาะสมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพร้อมที่จะมาทำให้เกาหลีใต้มีสปิริตแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยากให้เอามารักษาการในเกมคัดบอลโลกเจอทีมไทยเดือนมีนาคมเดิมทีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เค เอฟ เอ วางแผนจะตั้งโค้ชที่มีฝีมือภายในประเทศและต้องทำงานเต็มเวลาได้แต่ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาที่หาไม่ทันจริงๆแล้วแฟนบอลก็ประท้วงกันด้วยนะครับเพราะเขามองว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะไปดึงโค้ชจากเคลีกเอามาทำทีมชาติแล้วสโมสรเขาก็เสียหายนะครับทั้งที่ลีกเนี่ยจะเปิดอีกในไม่กี่วันก็เลยมีการเปลี่ยนแผนครับว่าทางออกที่ดีที่สุดก็อาจจะมีชื่อของพาร์คฮังซออยู่ใน list นั้นด้วยนะครับคือพาร์คฮังซอเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้เนี่ยตอนเกาหลีคว้าอันดับสี่บอลโลกสองพันสองเนี่ยพาร์คฮังซอก็อยู่ในทีมงานของกูสฮิดดิ้งนะครับและด้วยการมาทำงานในอาเซียนก็ทำให้เขาเนี่ยเหมาะสมที่จะคุมเกาหลีในช่วงสองเกมนี้เจอกับทีมไทยเพราะว่าพาร์คฮังซอเนี่ยคุมเวียดนามเจอไทยผลงานค่อนข้างดีตอนที่เขาเนี่ยรับงานอยู่แล้วข่าวนี้เนี่ยสื่อเกาหลีเนี่ยดันเห็นด้วยครับก็ออกโรงเชียร์พาร์คฮังซออีกแรงเพราะมองว่าไม่มีใครรู้จักทัพช้างศึกไปดีกว่านี้แล้วและก็มีความสามารถในการบริหารจัดการนักเตะก็เหมาะจะเข้ามาสะสางปัญหาที่มันเกิดขึ้นในแคมป์ทีมชาติในศึกเอเชียนคัพและก็นำบรรยากาศความกลมเกลียวกลับคืนสู่ห้องแต่งตัวของทัพโสมขาวให้ได้จริงอยู่นะครับพาร์คฮังซอก็ออกตัวมาตลอดว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจรับงานคุมทีมชาติเกาหลีใต้อยากเปิดทางให้กับรุ่นน้องได้แสดงฝีมือมากกว่า แต่พอสื่อเริ่มเชียร์เนี่ยนะครับก็ทำให้คนใกล้ชิดที่เป็นตัวแทนของพาร์คฮังซอก็เป็นเอเย่นนั่นแหละครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ข่าวนี้เนี่ยมันไม่เคยออกมาจากทางฝั่งของ เค เอฟ เอ โดยตรงเลยนะครับและทางฝ่ายเทคนิคเนี่ยก็ไม่ได้มีแผนแบบนั้นด้วยพาร์คฮังซอเนี่ยปัจจุบันก็รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของสโมสรบักนิน เอฟ ซี ทีมในดิวิชั่นสามของเวียดนามการมารับงานเกาหลีโอ้โหถ้าเกิดว่ามันเป็นข่าวจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าพาร์คฮังซอรีบอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นเกียรติประวัติสูงสุดในชีวิตของเขาผมเชื่อว่าคนเกาหลีทุกคนก็อยากคุมทีมชาติเกาหลีใต้นะครับแต่ด้วยวัยแล้วก็โปรไฟล์ที่ผ่านมาเราต้องยอมรับนะครับว่าผลงานระดับอาเซียนเนี่ยมันเอาไปเทียบกับระดับเอเชียและก็ระดับโลกไม่ได้นะครับซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยไปถึงจุดพวกนั้นแล้วครับดังนั้นการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่จึงต้องใช้ความคิดให้หนักมากขึ้นครับเพราะว่าเงินก้อนเก่าที่ต้องจ่ายชดเชยให้กับเยอร์เกนคลินส์มันที่เพิ่งจะถูกยกเลิกสัญญาไปเนี่ยนะครับสูงถึง สอง ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทหรือว่า เจ็ดล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับเกาหลีใต้ที่เป็นชาติมหาอำนาจในเอเชียเป็นต้นแบบของหลายๆชาติและมีแผนโมเดลที่ชัดเจนในการพัฒนาฟุตบอลจนประสบความสำเร็จมาถึงณปัจจุบันผมถึงบอกครับว่าของพวกนี้บางครั้งก็ตาดีได้ตาร้ายเสียครับส่วนสเปคของการค้นหาโค้ชคนใหม่ที่ทำให้เกาหลีใต้เนี่ยจบดีลกับใครก็ยังไม่ลงตอนนี้เนี่ยเขาก็วางแนวทางเอาไว้นะครับซึ่งผมจะเล่าให้ฟังและกันชัดเจนว่าปัญหาของคริสมันเนี่ยถูกหยิบยกมาพูดถึงแน่ว่าหลังจากนี้เฮดโค้ชของเกาหลีใต้คนต่อไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับและต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะต้องมาคุยกันเรื่องของระยะเวลาการทำงานที่ชุงเฮซุงหัวหน้าคณะกรรมการบริหารทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยประกาศชัดในงานแถลงข่าวเลยนะครับบอกว่าเฮดโค้ชคนต่อไปต้องทำงานเต็มเวลาเท่านั้นเพื่อการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับทีมชาติในระยะยาวตามเสียงของคณะกรรมการยังคงแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับคือกลุ่มที่มองว่าใช้โค้ชรักษาการชั่วคราวไปก่อนสองเกมกับทีมไทยไม่ใช่งานน่ากังวลส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่า ควรจะหาโค้ชตัวจริงเข้ามาเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการถกเถียงกันครับเพราะว่าโปรแกรมในรอบปีนี้มันสำคัญไม่ใช่เพียงแค่บอลโลกรอบคัดเลือกเพียงอย่างเดียวนะครับจนในที่สุดก็ได้คำตอบว่าสุดท้ายไม่มีโค้ชคนไหนแล้วครับที่จะมารับงานคุมทีมชั่วคราวเพียงแค่สองนัดเพราะว่าสองเกมนี้มันกดดันเหมือนกันถ้าเกิดว่าฟุตบอลดันไม่ชนะทีมไทยขึ้นมา กระแสถาโถมมันจะหนักกว่าเดิมพอจบเรื่องนี้เสร็จปั๊บนะครับก็เลยชัดเจนว่างั้นก็เอาโค้ชจาก ยู ยี่สิบสาม มารักษาการก่อนแล้วมองหากุนซือโปรไฟล์ดีๆที่ทำงานเต็มเวลาได้มาเซ็นสัญญาหลังจากจบโปรแกรมกับทีมไทยอีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องคุยกันก็คือเสียงแตกเป็นสองฝั่งว่าแล้วจะเลือกโค้ชคนใหม่เป็นโค้ชต่างชาติหรือว่าโค้ชจากเกาหลีกันดีหลังจากใช้โค้ชต่างชาติมาสองรายติดกันก็ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จทั้งเปาโลเบนโตแล้วก็เยอร์เกนคลินส์มันในรายล่าสุด กลายเป็นว่าเสียงส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเหมือนอยากให้โอกาสโค้ชคนเกาหลีใต้มาดูแลทีมชาติต่อเนื่องแล้วนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติเฮดโค้ชคนใหม่ที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับชัดเจนมาแปดข้อเลยวางเอาไว้จากการประชุมกันคือตัวอย่างนะครับเช่นมีการวางแท็กติกที่เฉียบคมมีศักยภาพในการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนสถิติและโปรไฟล์การคุมทีมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผ่านการคุมทีมในทัวร์นาเมนต์ใหญ่มีความสามารถในการถ่ายทอดและสื่อสารกับนักเตะได้ตรงประเด็นและมีทักษะการเป็นผู้นำดังนั้นโค้ชที่เป็นแคนดิเดตอยู่ในตอนนี้ต้องเข้าข่ายหัวข้อทั้งหมดที่กำหนดออกมาซึ่งจริงเนี่ยมันก็คือโครงสร้างหัวข้อใหญ่ครับคุณก็ต้องไปหาอยู่ดีว่าเมื่อมันครบทุกข้อแล้วมันสามารถเข้ากับนักเตะเกาหลีได้จริงไหมเคมีมันลงตัวไหมล่ะผู้สื่อข่าวก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วมันจะเป็นโค้ชในประเภทไหนก็เลยมีการพูดถึงข้อมูลสำคัญเลยว่าตอนนี้โอกาสที่โค้ชทีมชาติเกาหลีใต้จะลงเอย กับกุนซือในเคลีกคนไหนก็ได้เนี่ยมีสูงต่อให้โค้ชคนนั้นยังมีสัญญาผูกมัดกับสโมสรก็ตามฤดูกาลใหม่ของลีกในประเทศจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งมีนาคมแต่ว่าเราสโมสรก็มีสิทธิ์ที่จะเสียโค้ชของพวกเขาในอนาคตหลังจากนี้แน่นอนก็จำเป็นต้องดึงตัวโค้ชจากทีมไหนมาก็ได้นะครับและจะมีการติดตามเจรจาพูดคุยเพื่อความชัดเจนหลังจากนี้ต่อไปนะครับแต่ขอผ่านสองนัดกับทีมชาติไทยไปก่อนแต่เรื่องที่มันคลี่คลายไปแล้วนะครับแล้วก็โค้ชคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะไม่ต้องกังวลก็คือบรรดาซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับทั้งซนฮึงมินหรือว่าอีคังอินที่มีปัญหากันในแคมป์ก่อนหน้านี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับและสิทธิ์ขาดในการเลือกโค้ชประเด็นก็คือสื่อมวลชนพยายามกดดันไม่ให้เรียกอีคังอินมาเข้าแคมป์ทีมชาติในการเล่นกับทีมชาติไทยนะครับ แต่ว่าสมาคมก็ยืนยันชัดเจนว่าสิทธิ์ขาดจะอยู่ที่เฮดโค้ชในเวลานั้นเป็นคนตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวว่าจะเรียกมาหรือไม่เรียกมาไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมินหรือว่าอีคังอินหรืออาจจะเรียกมาทั้งคู่หรืออาจจะไม่เรียกใครมาเลยหรืออาจจะเรียกใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นอำนาจหน้าที่ของเฮดโค้ชคนปัจจุบันในเกมนะช่วงเวลานั้นซึ่งเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับก่อนจะเจอกับทีมไทย ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับเราต้องอาศัยช่วงจังหวะแบบนี้ทำงานให้หนักนะครับเพื่ออย่างน้อยขอหนึ่งคะแนนจากทั้งสองเกมครับในมุมผมก็ถือว่าเกินคาดแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มากกว่านั้นก็คงจะมาลุ้นกับเกมในราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็เดี๋ยวต้องตามดูข่าวกันต่อว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้การเตรียมงานของเกาหลีจะเข้มข้นขนาดไหนนะครับกับกรอบเวลาที่มันจำกัดส่วนทีมชาติจีนนะครับคู่แข่งนัดต่อไปหลังจบเกาหลีสองเกมเราจะไปเยือนเขาด้วยนะครับหลังพลาดท่าแพ้คาราชมังคลากีฬาสถานในเกมแรกนัดเปิดหัวในยุคของมาโน่โพกิ้งไปก็ทำให้การลุ้นเข้ารอบเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะถ้าเกิดผลการแข่งขันกับเกาหลีใต้ของเราไม่ดีสถานการณ์ก็บีบบังคับให้เราต้องชนะจีนสถานเดียวและจีนเองก็เดินหน้าเตรียมความพร้อมแล้วนะครับหลังจากแยกทางกับอเล็กซานดรายันโควิชซึ่งทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับยิงประตูไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยก็มีโค้ชหลายคนที่พัวพันกับทีมชาติจีนก่อนหน้าที่จะมาลงเอยกับทางบรังโกอีวานโควิชนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์ลอสเกรอสวลาดิเมียร์เพตโควิชรวมถึงเยอร์เกนคลินส์มันด้วยนะครับแต่ที่มาแรงแซงทางโค้งทำไมต้องเป็นอีวานโควิชก็เพราะว่าเพิ่งว่างงานไปสดสดร้อนๆหลังจากที่พาโอมานตกรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพกลุ่มเดียวกับไทยนี่แหละครับและสัญญาของเขากับโอมานเนี่ยก็ไม่ได้เหลือมากมายด้วยก็เลยทำให้กุนซือชาวโครเอเชียเนี่ยนะครับเจรจากับทีมชาติจีนแล้วจีนเองเนี่ยก็ยังเน้นเหมือนเดิมว่าฟุตบอลต้องเล่นเกมโต้กลับซึ่งโอมานเนี่ยก็ผลงานเกมรับไม่ได้แย่นะครับแต่เกมรุกของเขาเนี่ยเป็นปัญหาในทัวร์นาเมนต์นี้มากกว่าโดยการเดินทางไปเจรจากับสมาคมฟุตบอลของจีนหรือว่า ซี เอฟ เอ เนี่ยก็น่าจะลงเอยด้วยดีนะครับการพูดคุยทั้งสองฝ่ายก็คืบหน้าไปมากๆแล้วน่าจะบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ก็คาดว่าจะมีการประกาศแต่งตั้งให้เร็วที่สุดเช่นเดียวกันการพูดคุยระหว่างอีวานโควิชกับสมาคมฟุตบอลของจีนหรือว่า ซี เอฟ เอ เนี่ยก็เพราะว่าอีวานโควิชคุ้นเคยกับบอลจีนอยู่แล้วครับจากประสบการณ์ในการคุมซันตงลู่หนึ่งครับในระหว่างปี สองพัน เก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด และก็พาทีมคว้าแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกได้หนึ่งสมัยดังนั้นเนี่ยคงไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอะไรมากมายขณะที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยก็จะกลับมาในเดือนมีนาคมนี้แล้วโปรแกรมของจีนเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นแท่นก่อนทีมไทยในการขยับขึ้นไปอยู่อันดับสองของกลุ่มเพราะว่าไทยเนี่ยเจอเกาหลีใต้ไปกับโปรแกรมมันยากอยู่แล้วถ้าจีนสามารถเก็บคะแนนแบบเป็นกอบเป็นกำได้จากโปรแกรมสองเกมที่ไม่ต้องเจอกับคู่แข่งที่หนักอย่างเกาหลีใต้และก็ทีมไทยที่กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจและพร้อมจะกลับมาสู้กับจีนอีกครั้งนึงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดีที่พวกเขาเนี่ยน่าจะถือครองความได้เปรียบและได้เล่นในเกมในแบบที่เขาต้องการก็คือการเล่นรับแล้วก็โต้กลับก็บอกเลยนะครับว่าน่าเห็นใจมาซาฮาดะอิชิอิกับการทำการบ้านในช่วงก่อนหน้านี้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ยต้องไปศึกษาด้วยนะครับว่าแนวทางโค้ชเป็นยังไงสเปคผู้เล่นที่เขาต้องการจะเป็นยังไงการที่ดูผู้เล่นในช่วงก่อนหน้านี้โอเคโครงสร้างทีมชาติเนี่ยยังไงมันก็คงไม่น่าจะหนีจากชุดเดิมหรอกครับหลักๆเนี่ยผู้เล่นตัวเก่าหน้าเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงผู้เล่นใหม่เข้าไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะปรับแท็กติกจากผู้เล่นเดิมที่มีอยู่ก็ได้แต่บอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันน่ากลัวครับเพราะว่ามันมีบรรยากาศใหม่ๆเกิดขึ้นอิชิที่ทำงานหนักแฟนบอลก็คงคาดหวังนะครับว่าโอ้โหเดินทางไปดูสนามนู้นสนามนี้ลีกรองก็ไปผลงานของทีมชาติไทยมันต้องได้ยังไงก็ต้องแบ่งใจเชียร์ก็ส่วนเชียร์และต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยนะครับว่าถึงแม้โค้ชจะทำงานหนักมากแค่ไหนผลงานในสนามเนี่ยมันก็อยู่ที่หลายองค์ประกอบในเชิงโครงสร้างการบริหารได้ support เต็มที่มากแล้วหรือยังการทำงานของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านฟุตบอลที่ญี่ปุ่นมามากมายแต่สิ่งที่บ้านเรายังไม่มีเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ขาดอีกหลายอย่างการที่อิชิจะทำทุกอย่างเพียงคนเดียวเนี่ยมันก็คงไม่น่าสำเร็จได้ในเร็ววันมันก็ต้องใช้เวลารวมถึงทีมงานด้วยนะครับทีมงานหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ระดับโลกแต่เข้าใจฟุตบอลไทยและเคยทำงานอยู่ที่นี่ก็คงต้องเรียนรู้กันไปก็เป็นว่าความขยันไม่เคยทำร้ายใครนะครับแต่ก็ต้องมีเทพีแห่งโชคเข้าข้างในสถานการณ์ของเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นจริงด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก มีนาคมด่านหินสำคัญที่เจอเกาหลีใต้ทั้งสองเกมก็ฝากติดตามเชียร์ทีมชาติไทยผ่านช่องทางของคิดไซด์โค้งกันด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งนะครับฝากกดติดตามเราทุกช่องทางโดยเฉพาะใน YouTube นะครับมาร่วมเป็น สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับเราเหลืออีกหมื่นกว่า sub นะครับผมว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขมันก็ดูเหมือนเยอะในมุมคนทำนะครับแต่ว่าในมุมคนดูถ้าติดตามกันมาตลอดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีฐานแฟนคลับของบอลไทยที่เยอะกว่านี้นะครับกดเข้ามาก็เยอะติดตามเราได้นะครับมีนาคมนี้มาฉลองสี่ปีของคิดไซด์โค้งกันนะครับหวังว่าตัวเลขจะเกิน สามแสน Subscribe ไปได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ